ที่ปางช้างแม่แตง อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ มีกิจกรรมหลากหลาย ทั้งขี่ช้าง ล่องแพไม้ไผ่ นั่งเกวียนชมวิวเป็นต้น ซึ่งกิจกรรมเกี่ยวกับช้าง ก็เป็นจุดเด่นที่สร้างความสนุกสนานและดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งยังสร้างเม็ดเงินและสร้างอาชีพสู่ท้องถิ่นเป็นจำนวนมาก แต่อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ คาราวานการเรียนรู้จากตำราสู่การทำจริงขายจริง ซึ่งเป็นหนึ่งในต้นแบบนำร่องการจัดการศึกษาในพื้นที่โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสอง ร่วมกับปางช้างแม่แตง องค์การบริหารส่วนตำบลกึดช้าง และสำนักงานส่งเสริมสังคมแห่งการเรียนรู้และคุณภาพเยาวชน เพื่อตอบโจทย์การมีงานทำให้สุดทาง เด็กนักเรียนที่นี่มาจากทั้งเผ่าไทยใหญ่ ม้ง กะเหรี่ยง มูเซอร์ และอีกหลายชนเผ่า ที่ได้ศึกษาตามหลักสูตรพื้นฐานในโรงเรียน รวมถึงหลักสูตรพิเศษเพื่อฝึกอาชีพ อาทิเช่นหลักสูตรการทำนา การจักสานไม้ไผ่ นวดแผนไทย งานแกะสลักผักผลไม้ เมืองกึดโฮมสเตย์ คอมพิวเตอร์เป็นต้น โดยเด็กนักเรียนบางส่วนมีการฝึกอาชีพดังกล่าวมาจากชนเผ่าของตน บางก็มาเรียนรู้อาชีพกับครูที่โรงเรียนด้วย ในปางช้างแม่แตงเองก็มีการตั้งแผงงานหัตถกรรม เช่น งานร้อยลูกปัด ที่น้องๆยินดีสอนให้นักท่องเที่ยวลองทำดู งานแกะสลักที่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเด็กตัวเล็กแค่นี้จะมีฝีมือการแกะสลักออกมาได้สวยงามมาก งานนวดเพื่อสุขภาพ ที่เด็กตัวเล็กๆ มารุมนวดผู้ใหญ่ ทั้งยังมีการพูดคุยกัน ซึ่งทำให้เด็กและผู้ใหญ่ได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้น รวมถึงการทำอาหารเครื่องดื่ม เช่น ไอศครีมมะม่วงเป็นต้น
อย่างอย่างอย่างที่ตรงนี้นะครับ ผมกล้าพูดได้ว่าเด็กอย่างเด็กเมืองกืดเด็กเด็กแม่ตะมานทั้งหลายนะครับ ถ้าไปเปรียบเทียบกับเด็กที่อื่น เขาไม่จำเป็นต้องไปเรียนภาษาที่ไหนมากมายเลย เพราะว่ามีคนหลายชาติหลายภาษาเข้ามาที่นี่ แล้วก็เขาก็รู้ด้วยว่าแต่ละชาติพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเขาต้องการอะไร
สิ่งเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องผลักดัน เพื่อปฏิรูปการศึกษาให้เยาวชน เรียนรู้จริง ทำจริง อันจะเป็นรากฐานในการสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต ให้มีวินัย ความรู้ ควบคู่ความรับผิดชอบ เป็นบุคลากรคุณภาพของสังคมไทยต่อไปในอนาคต